ตอนนี้เราอยู่ที่ราชพฤกษ์ ล้านนาบูติกวันนี้เรา check in ที่นี่ครับ บรรยากาศแสนดีมากเลย และเป็นห้องที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มผู้บริหารของโรงแรม จะทำให้เรามีความสุขมากน้อยแค่ไหน วันนี้ติดตามเราไปดูบรรยากาศนะครับ ขอต้อนรับสู่ห้องพักหรูๆ สไตล์บรรยากาศแบบสบายๆ เป็นแบบ Neo Colonial ห้องพักตรงนี้ก็คือห้องพักของโรงแรมราชพฤกษ์ล้านนาบูติกซึ่งเป็นโรงแรมในสไตล์คลาสสิกแต่ก็มี Colonial Style เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ห้องนี้เป็นห้องเตียงคู่ วันนี้เรามากับทีมงานนะฮะทางโรงแรมเลยนำเสนอเตียงคู่ ซึ่งเป็นเตียงที่ค่อนข้างจะอบอุ่นดูแล้วพักแบบสบายๆ การตกแต่งก็จะเป็นการตกแต่งแบบคลาสสิกนะครับ เป็นเครื่องจักสานอันเป็นเครื่องจักสานของท้องถิ่นของความเป็นล้านนา ผมจะพาท่านมาดูความง่ายๆของการตกแต่งแต่ดูแล้วคลาสสิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพประดับนะฮะหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของการตกแต่ง built-in เฟอร์นิเจอร์เข้ามา โรงแรมมีทั้งกาแฟแล้วก็มีชาแล้วก็มีเครื่องดื่มให้กับเรา ในเวลาเดียวกันพอเวลาเราอยากจะพักผ่อนแบบสบายๆ เราก็มี bathrobe ไว้ให้กับแขกทุกๆคนที่สามารถ จะเปลี่ยนแล้วก็ไปลงเล่นที่ สระน้ำได้อย่างสบายๆนะครับ ห้องพักเป็นห้องสไตล์แบบ เราสามารถอยู่ได้นะครับเป็นห้องสองคนนะฮะก็หรือถ้าจะเป็นห้องแบบเตียงเดียว ก็จะเป็นห้องแบบพักแบบหรูๆตรงนี้นะครับเป็นลูกค้าในระดับ luxury ที่จะเข้ามาพักในที่นี้ อยากจะแนะนำทุกๆคนเลยนะครับ ว่าเมื่อไหร่มีโอกาสบรรยากาศดีๆ อย่าลืมนะครับมาที่โรงแรมแห่งนี้นะครับ เพราะราชพฤกษ์ล้านนาบูติกเป็นโรงแรมที่สร้างแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนได้มาพักผ่อนท่ามกลาง สวนดอกไม้ ท่ามกลางพืชพันธุ์ และก็ท่ามกลางความเขียวขจีครับ สำหรับที่พักที่มีบรรยากาศดีๆ เราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็เป็นสวนนะครับ เป็นแหล่งรวมพืชพันธุ์นะธัญญะความสวยงามของดอกไม้ และเราสามารถเปลี่ยนแปลงจากความรู้สึกนะครับ ข้างนอกจะเป็นความรู้สึกแข็งกระด้างจากสิ่งแวดล้อม มาเป็นความรู้สึกที่สวยๆงามๆกับสวนดอกไม้ ในเวลาเดียวกันเราสามารถเดินเข้าไปในสวนนะครับ เพื่อจะลัดเลาะไปยังสระน้ำนะสร้างบรรยากาศในการพักผ่อนที่ดีมาก ในสวนเนี่ยเราจะตกแต่งไปด้วยศิลปะโคมไฟ ซึ่งเป็นศิลปะประยุกต์นะฮะของ Neo Classic Gothic และก็มาประยุกต์ใส่สวนของความเป็น local ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลาบุคคลมาพักที่นี่แล้วเนี่ยเขาจะมีความสุขกับบรรยากาศชิลๆไม่ว่าจะเป็นการนั่งเล่นในที่นั่งที่เขาเรียกว่าเป็น กระบะในรูปแบบของรังนกนะครับ หรือจะนั่งเล่นในรูปแบบของเปลสานนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลนอนหรือจะเป็นเปลนั่ง ตรงนี้เป็นบรรยากาศที่มีความสุขที่สุด ส่วนมากชาวต่างชาติที่มาเนี่ยที่เราเคยเห็นก็คือจะนอนที่เปลนะครับ แล้วก็นำหนังสือมาอ่านนะซึ่งเป็นการสร้างบรรยากาศแบบสบายๆ ในสไตล์ของ Neo Gothic ล้านนา บรรยากาศแบบนี้เราจะหาได้ยากมากครับในที่พักสมัยใหม่ อย่างที่ตอกย้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ดอกไม้ชนิดไหน หรือแม้กระทั่งจะเป็นสวนหย่อมที่สวยๆ งามๆ เราก็สามารถนำเสนอเพื่อเป็นความสุขของ ผู้ที่มาพัก แน่นอนที่สุดครับ สนนราคานั้นเหมาะสำหรับคนที่มีพลังและมีอำนาจในการซื้อความสุขตรงนี้ถือว่าเป็น wellness อีกชนิดหนึ่งของการพักผ่อนครับ ได้เวลาทานอาหารเย็นกันแล้วนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาออกไปไหนเลย เราใช้เวลาที่มีคุณค่าอยู่ในห้องอาหารของโรงแรม ราชพฤกษ์ล้านนาบูทีคนะครับหลังจากที่เราเดินด้านนอกแบบบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสเย็นๆกับสวนดอกไม้แล้ว เราก็เข้ามาดินเนอร์ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยดินเนอร์จะ light and long แต่วันนี้พอเราเห็นดินเนอร์แล้วสุดยอดจริงๆครับ เราก็เลยได้ลองสั่งเมนูที่เชฟ recommend มาให้เรา appetizer ของเราเนี่ย ผมโฟกัสไปที่เรื่องของเรียกน้ำย่อยก่อน ผมได้รับคำแนะนำในเรื่องของปอเปี๊ยะผักนะเป็น mixed vegetable นะครับ เป็น ปอเปี๊ยะที่มีความหอมสดชื่นกรอบและ